อ่ะก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ กลับมาอยู่ในเกม คุกกี้รัน นะครับ อยู่ในคลิปที่สามแล้วนะ ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่าจากคลิปที่แล้วเลเวลสิบ ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องลุ้นโชคนะครับ กล่องของขวัญนั่นเอง ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมได้ตั้ง ยี่สิบเอ็ด อันนะครับ ก็เพราะว่า เพื่อนๆนะครับได้ส่งคำเชิญหัวใจนะครับมาให้ประมาณ ห้าร้อย กว่านะครับ โอ้โห ผมเนี่ยนั่งกดรับไป สักพักใหญ่ๆครับ กว่าจะ รับหมดนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องลุ้นโชคกันสำหรับคลิปนี้นะครับ เปิดเดี๋ยวเลือกก่อนนะครับ มันต้องประเดิมด้วยอันกลางนะครับ โอ้โห สองพันห้าร้อย เปิดแล้วหนึ่งอันครับ ต่อไป ต่อไปกลางแล้วต้องมาริมนี้ โอ้โห หนึ่งพัน โอ้โห คุกกี้ อดเลยครับ ไว้ก็อันแรกครับ ขยายไอเทมเวลา มาเรามาจับอันที่สิบแปดกันแล้ว สองพัน โอ้โห สุ่มเพชร จับกันต่อนะครับ พันห้า อะไรวะ โอ้โห ได้ อันที่สิบหก อันกลาง สองพันห้า เออ ยังดี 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 จับต่อครับ หนึ่งพัน โอ้โห อะไรมันจะได้น้อยปานนี้ วิ่งผัด เออ ยังดี ยังดี ต่อไปครับ อันที่สิบสาม ขยายเวลา ทำไมไม่ได้คุกกี้เขาบ้างเนี่ย อันนี้แล้วกัน สุ่ม โอ้โห คุกกี้ อันกลางครับ ลุ้นซิว่าจะได้อะไร ขอเป็น โอ้โห หมวกซานต้านะครับ อยากได้นั่นน่ะ ที่มันผลิต bonus time อ่ะ สามพัน จัดไป อันนี้สิบเหลือสิบอันนะครับ สองพัน เนี่ย ผมจะลอมตังค์ซื้อไอ้นั้นครับ ไอ้ซูเปอร์ฮีโร่อะ สองพันห้า จัดไป เปิดกล่องจนเหนื่อยนะตอนนี้ สุ่ม เพชรอีกแล้ว ยังไม่ได้ คุกกี้สักตัวเลยนะครับ <laughs> ยี่สิบเอ็ด กล่อง โอ้โห เอามาทำไมเนี่ยถุงเท้าเนี่ย ไม่อยากได้เลย พันเดียว อะไรวะ ห้ากล่องขอดีๆสักทีเถอะวะ เริ่มอย่างรวดเร็ว อื้อหือ ห้าพัน อันกลางเลย สองพัน จับจับ ไอเทม จับต่อครับ สองพันห้า เป็นไง ตอนนี้ตังมีสี่หมื่นแล้วนะครับ สองพันห้า โอ้โห ยี่สิบเอ็ด กล่อง ก็โอเคอยู่นะครับ จากหมื่นกว่าๆมาเป็น สี่หมื่นสามพัน เดี๋ยวก็ผมจะมาจับอีกที รอเพื่อนๆส่งมาเยอะๆ แล้วผมจะกดรับรวดเดียว เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูก่อนสักหนึ่งคลิปเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวขออัพ อัพหัวใจ แล้วก็ อัพ bonus time ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไหม อัพนี้ให้เต็มเลยดีกว่าป่ะ ยังไงก็ต้องอัพอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมอัพนี้ก่อนเลยละกัน <laughs> ตังค์หมดเลย อะไรวะ เจ็ดพัน โอ้โห ตอนนี้ตังค์เหลือสามพันนับจากสี่หมื่นสามพันไป เราจะมากระโดด แล้วก็วิ่งไปในคุกกี้รันครับ ถ้าชีวิตจริงเนี่ยวิ่งได้อย่างคุกกี้รัน คงผอมไปแล้วนะครับ อ่ะเริ่มอย่างรวดเร็ว ตอนนี้คุกกี้ซอมบี้ตายได้สองครั้งอยู่นะ เพราะว่า ไม่ได้อัพอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ จากคลิปที่แล้ว ส่วนเพชรก็ระดับสองนะครับ อัพ อาจจะมีการกระตุกบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิม เพราะว่าอัดคลิป มันจะกระตุก วิ่งให้สุด ให้ดีที่สุดแล้วกันครับ เดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะรีสกอร์แล้วใช่ไหม ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ ประมาณสามทุ่มห้าสิบ แต่ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ขอซุ่ม อัพไอเทมอะไรให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นอย่างจริงจังทีเดียวนะครับ กระโดด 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 เฮ้ย จะเห็นได้ชัดว่ากระตุกมากนะครับ คลิปนี้ ไม่ลื่นไหลเหมือนคลิปที่แล้ว โบนัส ก็ใครที่สนใจจะเป็นเพื่อนก็แอดมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ เก็บตังค์ครับ กระโดด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมนะครับ ก็ ยังไม่รู้จักผมก็ขอแนะนำตัวนะครับ ว่าชื่อแอปนะครับ มี ปัญหาอะไรเนี่ย หรือว่าอยากเป็นเพื่อนกันก็สามารถขอไป เป็นเพื่อนที่ Facebook นะครับ เข้าไปคุยกันได้ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Facebook ไว้ โอเค มีหลายคนถามอายุมานะครับ <laughs> ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย ขออุบอิบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ ผู้ชมรายใหม่ สำหรับคนที่ดูมานานก็จะรู้นะครับ อ่ากระโดดแล้วก็ก้ม กระโดด กระโดด ก็เห็นหน้าตาก็แล้วคงไม่เกินยี่สิบแล้วมั้งเนาะ <laughs> ใช่ไหม ที่ได้ลงไว้ใน ไลน์ หรือว่า Facebook ครับ ได้ลงรูปตัวเองไว้นะ โอ้โห วิ่งมาตั้งนานเพิ่งได้สามแสนครับ ตายเมื่อไหร่ผมยั้งอัดคลิปเลยนะ <laughs> กระโดด ตอนนี้เพื่อนมีประมาณ สี่ร้อยคนแล้วนะครับ แอดผมมา แล้วก็ส่งอะไรนะ ส่งไอ้นั้นนะคำเชิญหัวใจอะ ทั้งวันทั้งคืนนะผมแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ย <laughs> สะดุ้งตื่นทั้งคืนเลย ตะดึงตะดึง โอ้โห <laughs> หลายๆคนก็คงจะเป็นใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยส่งมา อ่า ได้ bonus time ละ วิ่งมาตั้งพักใหญ่ๆเพิ่งได้ bonus time นะครับ คลิปนี้ต้องยอมรับว่ามันกระตุกนะครับ อ่ะ วิ่งด้วยความเร็วแสง ก้ม ก้ม กระโดด ด่านนี้บางทีก็โดนหอยทิ่มนะครับ พลาดง่ายๆ เฮ้ย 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 ชึบ ชึบ หอยทิ่ม <laughs> หอยบาด บาดขา บาดอะไร <laughs> เดี๋ยวรอเพชรครบสิบอันหรือว่ายี่สิบอันผมจะจับไข่นะ จับไข่บอกว่า เฮ้ย โอ้โห โดดตายเลยครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆผมจะอัดคลิปมาให้ดูใหม่ วันนี้มันกระตุก อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า say goodbye ไปแล้วครับ